โดนเมื่อกี้ไม่ลง น้ำใส่เหล็กไว้ป่ะเนี่ยฮะ เอาตุ๊กตาให้หลานหน่อยหลานผู้หญิงมีเปล่า
ตอนนั้นเขาลงไปกี่ตัว ได้ไปกี่ตัว เอาให้มาแล้ว
แม่นไหม พอดีอยู่ไอ้นี่ กองทัพอากาศมาก่อน
โอ้โหเกือบลงไป แรงแล้วครับที่เอาไหน โอ้โหเกือบ ยิงกับเพื่อนยิงกับเพื่อน ของเจ้าสีแดงครับลูก ได้มากี่ลูกแล้วโอ้โหเยอะเลยลูก
เอาเว้ยลืมกด ระวังลูกระวังระวัง โอ้โหน้ำหล่นอีกแล้วโอ้โหไม่ธรรมดานี่แม่น
อ่าสวัสดีครับโอ้โหนี่ อ่าหกสิบบาท ได้มาประมาณนี้ ไม่ยอมแลกด้วย
คุ้มมากเลย
โอเค ร้านลุงร้านยายร้านนี้ที่ วัดพระลอยสุพรรณบุรีแวะมามาอุดหนุนนะครับ